ก่อนอื่นเลยนะครับฝุ่นจะพาเดินชมรอบๆนะครับว่าด้านนอกของ Jaecoo 6 EV เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เราเห็นด้านหน้าเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยนะครับถึงดีไซน์ที่เขามีสไตล์ที่แตกต่างครับหน้าเนี่ยแปลกไม่เหมือนใครคือดีไซน์โดยรวมคันนี้เป็น segment B-SUV ที่เป็นรถออฟโรดครับที่ค่อนข้างยกสูงแล้วก็เป็นทรงแบบกล่องๆเหลี่ยมๆ boxy ซึ่งทรงนี้คลาสสิกมากๆเกิดมาแล้วก็เห็นทรงนี้และฝุ่นก็เชื่อว่าอีกหลายสิบปีข้างหน้ารถที่รูปทรงนี้ก็ยังน่าขับและน่าใช้อยู่นะครับและที่สำคัญคันนี้เป็น EV ไฟฟ้าด้วย clearance เขาจากพื้นเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมเลยทีเดียวครับไฟหน้านะครับเป็น Matrix LED นะครับดีไซน์เป็นรูปตัว I ด้วยนะครับไฟหน้ากระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นริ้วๆยาวๆอย่างนี้เลยทรงกล่องๆมีรูปตัว I ตรงนี้ด้วยตรงนี้มีไฟด้วยนะครับเวลาเราเปิดล็อกปิดล็อกเนี่ยก็จะมีลูกเล่นของตัวไฟด้วยตัวมี Daytime Running Light นะครับไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็กล้องรอบคันเลยทีเดียวกล้องคันนี้ยิ่งกว่า360องศาครับเพราะเวลาที่เราแบบเจอหลุมเจอเนินเนี่ยเขาทำให้เราเห็นพื้นด้วยว่าหลุมข้างหน้าจะเป็นยังไงเพราะรถออฟโรดเนาะบางทีเราเอาไปเข้าป่าเจอหลุมแล้วก็ต้องหลบหลุมหน่อยคันนี้เขามีกล้องให้ดูรอบนอกจากรอบๆแล้วด้านใต้ก็มีด้วยครับแล้วก็มีกล้อง360องศาด้านบนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเดินชมข้างๆกันบ้างนะครับคันนี้แม็กนะครับมา19 นิ้วนะครับมากับยาง 22555 R19 ยางที่ติดรถมาของเขาเป็นกิตินะครับซุ้มด้านข้างเนี่ยเขาก้ามๆเนาะคือไซส์รถไม่ได้ใหญ่มากนะแล้วก็ไม่เล็กกำลังพอดีใช้ในเมืองก็ได้หรือจะออกต่างจังหวัดก็สบายๆเลยก็แต่ว่าเขามีความแบบกำๆอยู่อะแล้วก็วัสดุเนี่ยค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวตัวโครงสร้างเนี่ยทำจากอลูมิเนียมด้วยก็นอกจากน้ำหนักเบาแล้วนะครับยังแข็งแรงด้วยอีกด้วยนะครับและสำหรับด้านท้ายก็ยังเป็นทรงกล่องๆเหลี่ยมๆเหมือนกันนะครับดูคลาสสิกดูเท่เลยทีเดียวคือเราเห็น Jaecoo วิ่งมาเนี่ยคือให้สไตล์ของการขับขี่ที่ไม่เหมือนใครเลยทีเดียวนะครับใครที่เป็นสายลุยๆสายชอบรถทรงเหลี่ยมๆเนี่ยชอบแน่นอนครับด้านท้ายมีการออกแบบโซนที่เก็บของตรงนี้นะครับเมื่อก่อนเขาจะไว้เก็บล้อเก็บพวกน้ำมันเลยใช่ไหมคันนี้เป็นรถไฟฟ้าไม่ต้องการน้ำมันแล้วก็สามารถเปิดล็อกเพื่อเก็บของได้รับน้ำหนักได้ถึง10กิโลกรัมอันนี้ผมชอบนะซื้อทุเรียนอะไรที่มีกลิ่นแรงๆเราไม่อยากเอาเข้าให้มันเหม็นข้างในรถเนี่ยใส่ไว้ตรงนี้ได้รับประกันว่าไม่เหม็นแน่นอน แล้วเรามาดูท้ายกันนะครับ ด้านท้ายก็ใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับเบาะด้านหลังพับได้เป็นแบบ 60-40 นะครับถ้าต้องการเก็บของเพิ่มตรงนี้450 ลิตรต้องการเก็บของเพิ่มก็พับลงไปเลยครับ แล้วก็มีไฟเบรกอยู่ด้านบนด้วยนะครับมีทั้งหมด3จุดโหแล้วก็เวลาปิดเนี่ยเขาพรีเมียมนะสำหรับประตูหลัง เป็น soft close ประตูดูดด้วยนะครับไฟด้านหลังก็เป็นแบบ Matrix LED เหมือนกันนะครับใช้ดีไซน์เป็นแบบตัว I ดีไซน์มีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็รายละเอียดต่างๆรอบคันเนี่ยค่อนข้างเยอะมีแบบ ฟิล์มด้านหน้าหรือด้านข้างเนี่ยเขาจะมีริ้วเป็นรูปรถของเขาอยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนวิ่งแบบทางออฟโรดอย่างนี้นะครับจริงๆเขามาพร้อมกับชุดแต่งมากมายเลยทีเดียวนะครับ after market หรือว่าจะเป็นของศูนย์ก็ดีใครที่เป็นสายแคมปิ้งสายอยากได้ออปชั่นเสริมของแต่งสวยๆให้ตรงตามจริตของตัวเองที่ตัวเองชอบนะครับก็ไปเลือกช็อปเพิ่มได้เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวฝุ่นจะพาไปขับแล้วก็ชมด้านในกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ โอเคครับวันนี้นะครับก็อยู่ใน Jaecoo 6 EV แล้วนะครับสำหรับด้านในเนี่ยให้ feeling ค่อนข้างพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับเบาะก็นั่งค่อนข้างสบายเลยทีเดียวปรับได้เยอะเลยปรับที่รองขาได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็สรีระสูงต่ำนะฮะหรือขาสั้นขายาวยังไงเนี่ยก็ปรับให้มันพอดีได้ครับทางไกลอย่างเงี้ยไม่รู้สึกเมื่อยเลย นี่ฝุ่นเรามีโอกาสเนี่ยขับมาตั้งแต่กรุงเทพนะครับจนถึงนครนายกครับตอนนี้ยังอยู่บนถนนลาดยางอยู่คือตลอดทางเนี่ยต้องบอกว่าช่วงความเร็วต่ำๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ารถค่อนข้างแข็งแต่พอความเร็วสูงๆแบบ70 กิโลเมตรขึ้นมาเนี่ยรถค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียวนะครับรู้สึกว่ามันพอดี dynamic การขับขี่เนี่ยถือว่า ไม่โคลงเคลงไม่โยกเลยเป็นรถสูงก็จริงนะครับแต่ว่า ค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียวครับ ตัวถังของเขาเนี่ยเขาเป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับก็คือแข็งแกร่งมากแล้วก็น้ำหนักเนี่ยมันค่อนข้างเบาครับก็เหมาะกับการเอามาลุยป่าวันนี้เราจะมาลุยป่ากันนะครับสำหรับคันนี้ครับสเปคคร่าวๆนะครับ279 แรงม้านะครับแรงบิด 385 นิวตันเมตรนะครับเหลือๆและสำหรับรถทรงกล่องลุยๆออฟโรดแบบนี้ครับคือรถอย่างเงี้ยเราไม่ได้ซื้อมาเพื่อขับซิ่งจริงๆนะเพราะว่ามันเป็นรถแบบเน้นลุยเนาะแล้วก็เขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อแบบ aerodynamic เยอะๆรถเกาะถนนแต่ว่าการขับขี่เนี่ยดีกว่าที่คิดเยอะมากบวกกับตัวถังอลูมิเนียมเนี่ยทำให้แบบเวลาเข้าโค้งจังหวะมุดอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าเอาอยู่นิ่งเนียนมากนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกข้างในเนี่ยครบครันแอร์นี่บอกว่าฉ่ำฉ่ำมากๆนะครับทั้งตอนที่จอดหรือว่าตอนที่รถวิ่งเนี่ยก็ค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวนะครับตัวแบตเตอรี่ เกือบ70 กิโลวัตต์อาวนะครับ 69.77 กิโลวัตต์อาวก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่แต่จริงๆด้วย range นะ NEDC เขาเคลมว่า 418 กิโลเมตรนะครับวิ่งจริงเนี่ยความที่เป็น NEDC ผมว่าน่าจะ 350 อะไรประมาณนี้เพราะว่ามันค่อนข้างอ่อนนิดนึงนะครับก็ถือว่าเป็นจุดด้อยนิดนึงเนาะถ้าเทียบกับ EV รถคันอื่นๆนะครับเพราะว่า บางทีสายลุยป่าเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีปั๊ม EV เยอะมากก็ต้องวางแผนนิดนึงนะครับแต่โดยรวม ฝุ่นว่าชอบ ดีไซน์ดีครับก็เก็บเสียงดีด้วยนะขับมา 120 อย่างเงี้ยก็ ทรงมันจะเป็นกล่องพวกนี้มันก็จะแบบค่อนข้างแบบสู้ลมเนาะแต่เขาซีลยางอะไรพวกนี้ทำค่อนข้างดีเสียงข้างนอกไม่เข้าเสียงที่เข้าอยู่บ้างก็จะเป็นเสียงยางครับตอนนี้ เพลินถนนมันแบบขรุขระขรุขระครับก็เลยเป็นเสียงยางที่เข้ามาบ้างแต่ว่าตัวกระจกพวกนี้ เขาเก็บเสียงค่อนข้างดีเลยเป็น double glass ด้วยนะครับ ถือว่ากล้าลงทุน ก็เราปรับมาอยู่ในโหมดออฟโรดเต็มระบบแล้วนะครับ มีเสียงแบบเอฟเฟกต์บอกด้วยนะว่า พร้อมลุยโคลนพร้อมลุยทางลูกรังนะครับเสร็จแล้วเราเข้าโหมด D แล้วก็ไปดูกันครับว่าเป็นยังไง นี่เขามีกล้องมองรอบคันได้ด้วยเราจะเห็นพื้นถนนนะ เขาก็จะรู้ด้วยว่ากล้องรอบคันเนี่ยตอนนี้เราเลี้ยวซ้ายมันก็จะดูด้านซ้ายให้เราว่าเอ้ยมีสิ่งกีดขวางอะไรบ้างนะครับเราจะได้ไม่ ตกลงไป เพราะว่าเจอหลุมเจอหินเจอต้นไม้อย่างเงี้ยเราก็จะไม่ไปพอเราล้อเริ่มตรงเขาก็กลับมาด้านหน้า ก็จะเห็นทางด้านหน้าว่าแบบเอ้ยตรงไหนมันมีทางสูงบ้างมีหินบ้างมีทางหลุมอะไรบ้างนะครับด้านบนมีกล้อง360องศาให้ด้วยนะครับคันนี้มุมเข้าแล้วก็มุมจากของเขาเนี่ยดีมากคือเขาออกแบบมาไม่ให้ข้างหน้ารถกับท้ายรถเนี่ยมาขูดกับพื้นถนนเวลาที่มันเจอเนินเยอะๆครับหรือว่าเวลา ตอนที่เราต้องลงเนินเยอะๆครับเขาออกแบบมาแบบฐานล้อให้มันดีมากกับการออฟโรดครับ นี่ข้างหน้ามีหลุมนะแล้วก็จะเริ่มดูแบบ 3D ได้ด้วยก็คือมีรูปตัวรถของเรานะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบแบบ 2D เราเห็นหินตรงนี้นะแล้วก็จะแบบ หักหลบหน่อย นี่เราค้อมหินก้อนนี้หน่อย ก็นี่ ดีมากครับ คือไม่ขี้เหร่อะเรียกได้ว่าลุยออฟโรดได้แบบจริงๆแล้วก็ขับ4ด้วยแล้วมันไม่มีการตะกุยคือบางทีขึ้นเนินเยอะๆอ่ะถ้าเราขับรถขับ2หรือว่าขับ4ที่มันไม่มีความฉลาดพอมันก็จะแบบตะกุยตะกุยเราต้องใช้แรงส่งเข้าไปนะแต่เนี้ยไม่ต้องเลยแทบจะจอดหยุดนิ่งแล้วก็แบบค่อยๆไปล้อมันไม่ฟรีเลยครับมันส่ง traction มากระจายตามล้อได้อย่างดีพอสมควรเลยครับ และดีไซน์ข้างในเขามีความแบบดิบๆดุๆอยู่นะคือมีหัวน็อตโผล่มามีจอมีอะไรที่มันแบบเป็น hard button อยู่เหมือนกันไม่ได้ยากกับการใช้คืออะไรที่มันควรจะเป็นปุ่มแข็งปุ่มที่กดอย่างเงี้ยฉุกเฉินอย่างเงี้ยเขาก็มีให้นะครับแล้วก็ ค่อนข้างใช้งานได้แบบง่ายไม่ยากไฟมี daytime running light ด้วยนะครับไฟสูงอัตโนมัตินะแล้วก็มีโหมดถึง9การโหมดการขับขี่อ่ะคือถ้าเป็นเจ้าของแล้วชินๆแล้วนะ เล่นได้สบายโหมดลุยทะเลทรายโหมดทรายถนนลื่นเนี่ยได้หมดแต่ง่ายสุดไม่รู้จะคิดอะไร ทุกสภาพถนน all road นี่จบ มันมีคอมพิวเตอร์คิดให้อัตโนมัติต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับคือแล้วก็ Android Auto ด้วย ง่ายๆไม่ต้องเสียบปลั๊กอะไรเลยแค่นี้แล้วก็มี Wireless Charge ได้ด้วยนะครับแล้วก็ปรับตรงนี้ได้ ก็ครบมีกล้องบันทึกภาพมาเลยในรถนะครับ ต่อระบบเสียงได้มีโหมดอัจฉริยะนะครับคือถ้าแคมปิ้ง เราจะ เปิดโหมดงีบหลับก็หลับได้ หรือมีสัตว์เลี้ยงก็ได้ แล้วก็คนที่กลัวว่าใส่เกียร์ P ไม่ได้ก็มีโหมดลากจูงด้วยนะครับในภาวะฉุกเฉิน แต่ว่าเรื่องโหมดลากจูงเนี่ยก็ต้องบอกว่ารถ EV มีข้อจำกัดมากกว่าพวกรถ internal combustion engine สมัยก่อนเนาะเพราะว่าใส่เกียร์ว่างมันลากได้เลย อันนี้มันก็จะไปเชื่อมโยงกับระบบส่งกำลังของเขาด้วย พวกมอเตอร์ พวกเพลาของเขานะครับ ก็ อันนี้อาจจะต้อง มีข้อเสียเปรียบรถน้ำมันนิดนึงครับ แต่ก็มี EV off road ไม่กี่คัน ออปชันที่มีอยู่ปัจจุบันนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งคันที่ถ้าใครเป็นสายเข้าป่าชอบออฟโรดแล้วก็อยากได้รถที่มีสไตล์ที่ไม่เหมือนใครเนี่ย อย่าลืมแวะมาดูครับ Jaecoo ครับ ครับและโดยสรุปโดยรวมเลยนะครับสำหรับ Jaecoo 6 EV คันนี้ครับต้องบอกเลยว่าครบเครื่องมาก เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ใช้งานได้ทั้งในเมืองหรือว่าเข้าป่าก็ทำหน้าที่ของเขาได้ไม่บกพร่องเลยทีเดียว เป็นรถออฟโรดไฟฟ้านะครับที่ทำหน้าที่ได้อย่างครบวงจรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไซส์เนี่ยกำลังดีวิ่งในเมืองก็ไม่อึดอัดนะครับก็คล่องตัวมาข้างนอกก็ไม่เมื่อยนะครับสามารถขับได้แบบยาวๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหารถออฟโรดและมีดีไซน์ที่แตกต่าง มีสไตล์ที่บ่งบอกความเป็นสปอร์ตบวกกับความลุยเนี่ยก็ให้มาแวะชมนะครับกับ Jaecoo 6 EV ได้เลยครับสำหรับช่วงนี้นะครับมาดูกันว่าคันโปรดคนดังจะเป็นใครไปชมกันเลยครับ